สวัสดีค่ะเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะคะ เจอกับกระต่ายอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Rabbit mashare ค่ะ ก็คลิปนี้กระต่ายก็จะมาแนะนำสินค้าที่ถูกและก็ดีและก็หาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะ แอบกระซิบนิดนึงว่าคือน้ำหอม ฮะ อะไรนะ น้ำหอม ราคาไม่ถึง สามสิบ บาท <laughs> มีด้วยเหรอ น้ำหอมราคาไม่ถึง สามสิบ บาท นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดู มันคือเจ้าน้ำหอมตัวนี้เลย Essence นะคะ น้ำหอม X Essence รส เอ่อ ไม่ใช่รส รส กลิ่นเซ็กซี่นะคะ จริงๆแล้วน้ำหอมนี้นะ เขาจะมีสองกลิ่น มีสองสูตรนะ อีกสูตรหนึ่งมันจะเป็นขวดสีฟ้า แล้วก็ขวดสีแดง คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราไม่ค่อย ไม่ค่อยใช้น้ำหอมสักเท่าไหร่นานๆถึงจะได้ใช้น้ำหอมนะคะ แบบไปงานแต่งหรืองานอะไรแบบเนี้ย เออ ถึงจะได้ใช้น้ำหอม แต่มีอยู่วันหนึ่งแต่ไปเจอคลิปของน้องคนนึงนะคะ ชื่อ เอ่อ น้องนัตตี้พลอยชมพู เออ เห็นน้องเขาแบบรีวิวสินค้าที่แบบว่าแบบถูกและดีในเซเว่น ก็เลยปรากฏว่าไปเจอไอ้เจ้าตัวน้ำหอมขวดนี้มานะคะ ก็เลยแบบสอยมาใช้ดูนะคะ ปรากฏว่าเฮ้ยหอมจริงๆ หอมเหมือนน้องเขาว่าเลย เพราะว่าคือจะบอกว่าอันนี้เป็นขวดที่สองเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ ขวดแรกคือซื้อมาลองใช้แล้ว แล้ววันนั้นน่ะน้องสาว น้องสาวได้กลิ่นก็แบบปกติด้วยความที่ต่ายเป็นคนไม่ค่อยใช้น้ำหอมใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นก็เลยแบบเอ้ยลองลองหน่อยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าน้องอะทักว่าเฮ้ยพี่ต่ายใช้น้ำหอมด้วยเหรอ เออกลิ่นอะไรหอมดี เอ้ยนี่ ก็เลยแบบปรากฏว่าน้องขอไปแล้ว <laughs> น้องขอไปแล้วขวดนั้นนะคะ ก็คือใช้แบบเยอะแล้วเหมือนกัน ก็น้องเขาขอไปก็เลยให้ ก็เลยไปสอยขวดใหม่มาทำคลิปให้ดูเนาะ เขาจะเป็นเดี๋ยวนะ ต่ายแกะออกมาจากกล่องก่อน นี่ จะเป็นขวดแบบนี้ ขวดเล็กๆ ขวดไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าใช้ได้นานนะ เพราะว่าด้วยความที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยค่ะ แล้วของเขาเขาก็จะเป็นแบบ เป็นลูกกลิ้งแบบนี้ เห็นไหม เขาจะเป็นขวดลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ เวลาที่เราทาก็คือแบบ เนี่ย หลังหูอะไรเงี้ยค่ะ แถวๆนี้แหละ หอมๆ หรือว่าแบบ เออ หอมๆดีอะไรเงี้ย ทาตัวก็ได้นะ แบบไม่ต้องเยอะ แต่แบบว่าหอมจริงๆ มันจะเป็นกลิ่นแบบ หอมอ่ะ เออ คือชอบอ่ะ แล้วจะบอกว่ามันจะเหมาะมากสำหรับน้องๆ หนูๆ บางท่านที่รู้สึกว่า เฮ้ย ชอบน้ำหอม หรือว่าแบบ เอ้ย อยากได้กลิ่นตัวหอม กลิ่นกายหอมๆ แบบนี้ค่ะ คือเขาจะเหมาะมากสำหรับน้องๆ หนูๆ ที่แบบว่ายังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะคะ แล้วคือมันหาซื้อง่าย และราคามันถูกมาก ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็คือหอมจริงๆ แล้วก็แบบเอาไปลองใช้ดู และอีกอย่างเวลาที่เราไปไหนมาไหนมันพกได้ง่ายอะค่ะ ไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าของเราด้วยนะ เนี่ย เล็กๆ แค่นี้ อืม ก็ หอม <laughs> confirm ว่าหอมจริงๆนะคะ ก็กลิ่นเขาไม่ฉุนจนเกินไปนะคะ ก็ฝากด้วยเนาะสำหรับใครๆที่แบบว่าเอ้ยกำลังมองหาของถูกแล้วก็ดีแล้วก็หาซื้อง่ายนะคะในเซเว่นลองเดินเข้าไปดูนะเอ่อตรงอันไอ้น้ำหอมเจ้าขวดนี้นะคะเขาจะขายอยู่ตรง shelf ที่ด้านหลังเอาเคาน์เตอร์ที่อยู่ด้านหลังของของพนักงานที่คิดตังค่ะ เวลาที่เรามองดูนะนะก็จะอยู่ตรงนั้นกัน ก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่กระต่ายมามาแนะนำน้ำหอมที่ถูกและก็ดีนะคะสำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าแบบใครที่แบบว่าต้องการแบบพกพาสะดวกก็ไปลองดูเนาะก็คลิปนี้จบแล้วนะคะ กระต่ายขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกระต่ายนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามสามารถกดติดตามกันได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่กระต่ายจะอัพลงทาง YouTube นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย